เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เอ้ยไม่น่ามีคนมาละดูทรง
ไม่มีแล้วมันถ้ามาก็จะมาเพิ่มอีกสองคนอ่ะ ใครขาดเนี่ยแหละสองคน แต่ถ้าเขาชุบเหล็กพวกเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เหล็กอันบนสุดอะบูทบูทใส่ได้เลยนะมันบูทถึง
โอเค
เนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยอันแรกอันสองเนี่ยบูทถึงข้างหลังข้างหลังด้วยเนี่ย
สิบวิสิบวิ ไม้นำ
ไปไปไป
ไม้เขาหลุดไม้เขาหลุดมาเอาหน่อย เฮ้ยโทษครับ
คุ้มอยู่มั้งเขาตายเยอะ
เพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนด้วย
โอ้ยไม้จีหายไปไหนหมดอ่ะ
คุ้มอยู่ โดนไม้ไปคิวด้ามเดียวแต่เขาตายเยอะกว่า
เอ้ย
อ้าว
อ๋อตอนเอาเพื่อนหน่อย
ไอเกชูเพื่อนด้วย
พี่กันหน่อยชุบอยู่
ตอนเอาเพื่อนหน่อย
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วเอาเอาเอาเพื่อนขึ้นหน่อย
ชุบ
เอาเพื่อนขึ้นหน่อยเอาเพื่อนขึ้นหน่อย
ไอ้ชุบลุงโฟกอยู่ไอ้มาชุบพี่อโลนด้วยคนนึงแล้วแบ่งแบ่งเป็นตัวชุบด้วย
เห็นแล้วรีเห็นแล้วรีเห็นแล้ว
แบ่งเป็นตัวชุบ ตีที่ ไป
เอ้ยย้ายย้ายตรงนี้ก่อนอย่านัวตรงนี้เยอะอย่านัวตรงนี้เยอะอย่านัวตรงนี้เยอะอย่าอย่านัวตรงนี้เยอะตรงนั้นโดน โอ้ยโอ้ยแทงมาแทงยังยังมาช่วยแล้ว
เขาเล่นเขาเล่นจับกลุ่มเลยมีดมีดจับกลุ่มเลย
ปิดตรงนี้เร็วๆปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เร็วๆปิดตรงนี้
โทษพี่นิว
เอามาก่อนเอามาก่อนใครอ่ะพี่ผาพี่กูดเหรอพี่กูดออกมาก่อนพี่ตรงเนี้ย
ค่อยเล่นค่อยๆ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 เล่น
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
เปลี่ยนมีด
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 ก็เปลี่ยนมีดเลย
รอกระจุ่ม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 
รอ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 
ให้เขาชุบไปมึงให้เขาชุบไปบูนแม่น
ตาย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 
กันหน่อย วงกูอยู่ไกล
ไอ้ชูพี่คิวได้ปะ
วงกูอยู่ไกลวงกูอยู่ไกลกันหน่อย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 
วงบีบตายวงบีบตาย
มีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้วพี่วุ้นพี่วุ้นปล่อย
ปล่อยแล้วน้อง อ้าวอ้าวสวย
ตายครับตาย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยคุยคุยกันเยอะน้องคุยกันเยอะ
เอดีหมด
คุยกันเยอะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกูชุบให้เล่นเลยเล่น
กันหน่อยกันหน่อย
ลำไปลำไปลำไปสวย
ไม่มีเอดี
สวยลำไป
กันหน่อย ชุบไปชุบไป
เป็นตัวชุบเยอะๆเป็นตัวชุบเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆเขาน้อยเขาน้อย
เตะเตะเตะมากเตะมาก
นั่นแหละเบิร์ดเลย
ทีบทีบทีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาเบิร์ด
ตาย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 
นี่ตาย
อุ้ยสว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 ย กูว่าแล้วทำไมกูกดก่อนไม่ได้ใช้ก่อนหมด นี่ไง เขาเยอะไงเนี่ยตายกองนี้เนี่ยตายอยู่กองนี้เนี่ยเห็นว่ากี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ตายตัวแรกแล้วมึง
ไม่แต่ คุ้มอยู่มั้ง หัวผมแรกไงเขาเรียกว่าบูชายันไงหัวผม
ดูไม่ออกเลยใครตายบ้างเมื่อกี้เห็นแปลก
อ่ะ
บาดแผลบอสมาเต็มตัวดูดิตัวแทงตัวแทง
เมื่อกี้พี่ไม่เอาไม่เอาผมเลยนะพี่
ไหนกลัว
ข้างท่อพี่แทงผมสองที่
ลำลำตายหรอ
รออะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 ชื่อเด็กชื่อ
รวมรวม
เช็คชื่อไปเนี่ย
รวม
ไม่เอกไม่อยู่
คนเช็คไปไหนก่อนอันดับแรก
ไม่ต้องเช็คหรอกไม่เอกไม่อยู่ไม่ต้องเช็คหรอก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไป
น้อยจัด
หากพบใช้โปรแกรมช่วยเล่นออโต้เหมืองตกปลาใบแดงทุกกรณี
อ่าชิบหายแล้วแพ็คที่ซื้อมา
เอาเอาไอไอแพ็คที่ซื้อมาใช้ไม่ได้หรอ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับห้ามใช้ห้ามใช้
ห้ามใช้
ไม่ใช่
ทำไมวะ
มันมันคน
เอาก็มัน auto
พวกใช้โปรแกรมพวกใช้โปรแกรม
อ๋อโอเค
ไอ้ที่เขาแบนไปก่อนหน้านี้
บัตร บัตรบอสเป็น auto ปะล่ะถ้า auto ก็โดนแบนแค่นั้นแหละ
auto ไปอยู่กับแฟนแล้วมั้ง
เออ
คนละ auto